สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์ที่บูธ ryoko นะครับ ในงาน tfe 2024 นะครับ เซ็นทรัลบางนานะครับ วันนี้มีเป็นวันที่ 4 นะครับ ของงานวันอาทิตย์นะครับ เป็นงานวันสุดท้ายนะ ใครเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านนะ ถ้าอยากเข้ามาดูสินค้าอุปกรณ์ตกปลานานาชนิดนะครับ คันรอกเบ็ดสายเหยื่อต่างๆ มีเยอะมากนะในงานนี้ แต่วันนี้ผมอยู่ที่บูธ ryoko นะครับ พามาดูรอกตัวใหม่ของ ryoko นะ ryoko Wave ryoko Wave นะครับ Wave มีตอนนี้นะครับมีอยู่4สีนะครับ สีทอง สีดำ สีเงิน ดีไม่ดีมีสีน้ำเงินด้วยนะครับ ให้ดูตัว body รอกกันก่อนนี่ ตัว body รอกจะเป็นงาน CNC นะครับอลู CNC นะ เบรกหนักนะครับ 16 โล ตัวนี้เบอร์ 6 ประมาณเบอร์ 6,000 นี่สวัสดีครับ เช้านี้มาไหม <laughs> อันนี้นะ ตัวนี้เป็นสีดำ สีทองนะครับ มาจับมาลองเล่นดูได้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ภายในตัวเรือนตัว body รอกนะครับ เฟือง ไดเกียร์นะครับ ไดเกียร์ของเขานี่ ไดเกียร์หนักๆแน่นๆเลย ตัวเกียร์ทองเหลืองนะครับ แกนสแตนเลส ชุด pinion สแตนเลส ชุด ball bearing ต่างๆนะครับ knob ฝา body นะครับ แกนสลักเฟือง แกนชัก แกน spool ดีไซน์เป็นทรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกปืนนะ ดูผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกมันจะ fix เป็นแฉกเป็นดาวอย่างนี้นะครับ เวลาอยู่ในหลุมผ้าเบรกนะครับ ของเขาก็จะอยู่ตามล็อกหลุมเลย แน่นแน่นอน นี่ ลูกปืนเยอะมากนะครับรอกชุดนี้กำลังเบรกเยอะมากและที่สำคัญ ตัวเนี้ย waterproof ก็คือจุ่มน้ำได้เลย น้ำไม่เข้านะครับ Ryoko Wave สีทองสวยมาก โรเตอร์ body ขนาดเท่ากันนะครับ จะต่างกันแค่โรเตอร์กับตัว spool สำหรับ Ryoko Wave V2 นะครับ gen ที่ 2 นะรอกตัวนี้ ส่วนรอกรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีพวก Destroyer Underhead ต่างๆ เบอร์ 300 นะครับ ระบบตัวใหม่ของเขาจะเป็นล็อก spool นะ ไม่ใช่คลิกเสียงนะครับ ตัวนี้ ล็อก spool เอาไว้กรณีดึงสายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ แบบมีเสียงเวลาปลาลาก อันนี้โมได้นะครับ Destroyer เบอร์ 300 มีหมุนซ้ายนะครับ เบอร์ 300 นี่ตัวค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ในงานมีตัวโชว์เบอร์ 6,000 กับ 8,000 PCS Ryoko Solida งาน light jig งาน jigging นะครับ โฟทิว กอลัมนี่มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ซื้ออุปกรณ์ ชุด พร้อมตก 5,000 บาท คัน spin นะครับ 5,000 บาท มีได้รอก1ตัว มีคัน blue can 1ตัว แล้วก็ใส่เอ็น ลูกหมุนให้ ครบนะครับ รอกชาบี้ต่างๆ มีมานะ แล้วก็สำหรับงานช่างนะครับ งานช่างที่ล้างรอกนะครับ ที่ล้างรอกเป็นประจำนะครับ งานช่างก็เข้ามารับจาระบีจาก ryoko นะครับ เป็นจาระบีสำหรับทดสอบ ให้งานช่างนะครับ เอาไปทดสอบใช้งานได้ จาระบีตัวนี้นะครับ เป็นจาระบีเนื้อสีนี้เลย เสือนี้เลย เนี่ยสำหรับงานช่างนะครับ เอาไปทาเฟืองนะครับ เกาะเฟืองดีมาก ตัวชุดนี้ เกาะเฟืองดีนะครับ จาระบีจาก ryoko นะ ตัวชุดนี้ สำหรับงานทาเฟืองต่างๆ เหนียวๆแน่นๆเลย ตัวนี้ พามาดูคันกัน คันที่มีเช้านี้นี่อยากแนะนำนะ แต่ไม่รู้ว่ามีใครชอบหรือเปล่า เป็นคัน4ท่อน Ryoko Hurricane X Street มีหลาย weight นะครับ อันนี้ถอดตรงนี้1ท่อนละ2ท่อนละ นะ ไล่กันไป ตัวนี้วางเป็น guide ซิกนะครับ ฟูจิซิก มี base กับ spin นะครับ ไล่กันไป นี่ ryoko อิกิ อิกิก็จะมีสีสีนะครับ สีเขียว สีแดง สีเทา สีน้ำเงิน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าชอบสีไหนกันนะ ryoko อิกิ7 ฟุตนะครับ เวท35เอาไปสปิวได้ ตีเหยื่อปลอมได้ ตกหมึกได้นะครับ 7 ฟุตตัวนี้
เชิญครับผมมาชมกันได้ครับที่บูธบอลที่บาร์เทอร์
work อยู่ ขยับมาก็จะเป็นรุ่นตรงรุ่นนะครับ งานตกหมึก ตกหมึกผมจะอยู่
งานได้เลย
8 ฟุตนะครับ ในงานจะเหลือแค่ 8 ฟุตนะ
ตัวใหม่ครับมีขายเฉพาะที่บูธบอลที่บาร์เทอร์นะครับ
คันตกหมึกตัวนี้ สีสวยมาก
ตัวละ75 บาทครับตัวละ75 บาทเท่านั้นครับ
รีซีดนะครับ โอกินะไอกะนะ ตัว 8 ฟุตตัวนี้ ตกกระพง micro jig ต่างๆ work อยู่
สนใจเสื้อพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับผมมีขายที่บูธบอลที่นี่ที่เดียว
ไกด์เปิดเบอร์ 16 นะครับ
เสื้อพี่แจ็คแป๊บโฮราคาพิเศษขายเฉพาะในงานตัวละ200
เป็นคัน 2 ท่อนนะ
บาทนะครับ สอบถามที่บูธบอลที่บาร์เทอร์ได้นะครับตัวละ 200 บาทนะครับผม
เหนียวๆแน่นๆ ryoko แฮมเมอร์ต่างๆ มีมานะครับ คันซูไม
ที่บูธได้เลยนะครับบูธบอลที่บาร์เทอร์
งานปลาบึก มะลิพิโกะนะครับ มีมาอยู่ พวกบูแคนอะไรพวกนี้มีมาปกตินะครับ อันต้าสเกล อันต้ามาฟิก ตัวงานคันสีเขียว ตัวงานคันสีเขียว ตัวด้ามของเขานะครับ จะเป็น EVA นะ blank สีเขียว blank สีเขียว รีซีทฟูจินะครับ ตัวนี้ทำราคาโปรโมชั่นในงานนะครับ ชื่อรุ่นของเขา ryoko Borderless ryoko Borderless นะครับ นี่ เป็น blank solid นะครับ ใครสนใจมาดูในงานได้เลย ตัวนี้ เป็นไกด์ตรงนะครับ วางเป็นไกด์ตรง มีความยาว 6 ฟุตกับ 6 ฟุต 8 ryoko Borderless มาถามหากับเซลล์ได้เลยนะครับ ตัวชุดนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 2,800 นะ สำหรับในงานนะครับ ราคาในงานจะอยู่ 2,800 คันบิว พันลายเต็มคันมาเอาไปได้เลย 6,800 จาก 1,500 นะ แล้วก็ สาย ตัวนี้พราม 220 ชิ้นที่ 2 ลด 50% อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ประมาณนี้ ถุงมือลดอยู่ 450 สาย C Mark มาครับ สำหรับงานใส่รอก ไฟฟ้านะครับ ryoko ก็มีอยู่ ชุดนี้ ryoko เบเกม งาน custom งานบิวนะครับ ตัวชุดนี้งานพันลายนะ เป็นไกซิกราคาในงาน อันนี้ลดแล้ว ryoko เบเกม เป็นคันท่อนเดียวนะ สีขาว blank สีขาวนะครับ มีอยู่ 3 สี 3 คัน สำหรับตัว 6 ฟุตนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน 2 ท่อนต่อโคนตรงนี้ จะเหลือเท่านี้นะครับ คันป๊อป ryoko GT กาก้า GT Gaga คันป๊อปนะครับ ด้ามเต็มรีซิตฟูจิ ไกด์ฟูจิ MN 6 กับไกด์ตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 วางปกติ 3 4 5 ปกตินะครับ แบงค์สีนี้เลย กาก้า V2 นะครับ ในมือผมเนี่ยเวทนี้เลย 48 ราคา ตามนี้นะ สนใจคันไหนแวะเข้ามาดูที่งานนะครับ งานที่เซ็นทรัลบางนานะ งานที่เซ็นทรัลบางนา ใครยังไม่มารีบมานะครับ เห็นวิดีโอนี้แล้วรีบมาเลย งานวันสุดท้ายของรถในงานเยอะนะครับ เรียวโกะไวโอเลตไวเปอร์ เรียวโกะวอลคิลี่เนวี่บ๊อบบี้บาว เอามาอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีครับลูกค้า มี10 ฟุต 10 ฟุตกับ10 ฟุต เป็น10 ฟุตหมดเลย ตัวนี้7 ฟุต ตัวนี้อยู่7 ฟุตเมโทร ไทเทเนียมยังไม่มีครับ ไม่มีนะพี่ตี <coughs> อยู่นู่นนะครับลูกค้า
นี่กี่ฟุตครับ เท่าไหร่ครับแบบนี้
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย อันนี้ก็เป็น Violet Viper นี่ Polaris นะครับ มีมาอยู่ สีบอลกับสีแดง เบรกเกมต่างๆ เบรกเกมก็จะมี2สีเหมือนเดิมนะครับ Borderless ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์ต่อนะครับ โอเคนะ accessory ต่างๆ มีอยู่นะครับอ๋อผมลืมบอกให้ครีม เสื้อแขนสั้น สวยๆนะครับ ครีม ryoko ตัวนี้ น่าใช้มาก มาดูโปรโมชั่นในงานกันนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อน ไปบ๊ายบายจ้ะ มาส่งข่าวกันนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านไหนก็เข้ามาแวะเวียนได้เลย บูธอยู่ใต้โดมนะครับ หลังเดินเข้ามาปุ๊บเจอ KHK นะครับ คนหัวครัว เราอยู่ตรงหลังกามินนะ ประชันกับกามินเลย ใครอยากมาดู GPS Sounder ต่างๆ ของกามินมาซื้อเรือได้ โอเคจ้ะ วันนี้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวมาใหม่นะ